ล่าสุดในวันนี้ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังไสผู้อำนวยการกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาหน่วยงานของรัฐหรือว่ากคร.นะครับบอกนะครับว่ากำนันนกเนี่ยมีธุรกิจในเครือข่ายที่เข้าเสนอและก็รับงานจากหน่วยงานรัฐหลายกระทรวงในพื้นที่หลายจังหวัดประกอบกับธุรกิจเหมาก่อสร้างผลิตจำหน่ายยางแอสฟัลติกคอนกรีตมีมูลค่าหลายพันล้านบาทนะครับเบ็ดเสร็จก็อย่างที่ผมนำเรียนคุณผู้ชมไปนะครับมูลค่าวงเงิน 7,500 ล้านบาทนะครับแต่ทำสัญญาจริงๆเนี่ยตัวเลขจะ drop ลงมานิดนึงนะครับอยู่ที่ 6,900 ล้านบาทกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจ้างมากที่สุดฟาดไป 3,600 ล้านแค่กรมเดียวเนี่ยนะครับก็หากินกันเนี่ยนะครับทำมาหากินกันเนี่ยนะครับครึ่งหนึ่งแล้วนะครับรองลงมาก็คือกรมทางหลวง 2.3 พันล้านบาทคุณผู้ชมจะเห็นเลยคุณผู้ชมจะเห็นเลย ว่าส่วนใหญ่การได้งานเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับการทำถนนเห็นยังคุณผู้ชมเห็นยังถนนมันจะเกี่ยวกับรถบรรทุกไหมมันจะเกี่ยวกับตำรวจทางหลวงไหมเพราะว่าต้องดูแลเรื่องของถนนหนทางนี่คือประเด็นสาระสำคัญ นอกจากนั้นร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิยังระบุนะครับว่าในจำนวน 20 โครงการอันนี้ยกตัวอย่างนะ 20 โครงการเนี่ย พบข้อมูลที่อันน่าสงสัยเลยเข้าทำสัญญากับภาครัฐไม่โปร่งใสตกลงร่วมกันในการเสนอราคามีวัตถุประสงค์หลีกเลี่ยงการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมกีดกันไม่ให้มีการเสนอราคาอันไม่ใช่เป็นการประกอบธุรกิจยกตัวอย่างดูสักอันสองอันไหมคุณผู้ชมครับโครงการประกวดราคาจ้างเหมาก่อสร้างทางหลวงหมายเลข375นะครับ จะอยู่ที่พี่น้องนครปฐมฟังนะครับอำเภอดอนตูมตำบลลำลูกบัวครับมีวิธีการประกวดราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เรียกว่า e-bidding งบประมาณโครงการเดียว300 ล้านบาทราคากลางอยู่ที่290 ล้านบาทพบราคาประมูลต่ำที่สุดอยู่ที่240 ล้านบาทแล้วจากนั้นใช้อะไรครับคุณผู้ชมครับปั่นราคามีกลิ่นแปลกๆมีข้อพิรุธโดยกลุ่มที่มาซื้อซองมากๆเป็นจำนวนมากเป็นกลุ่มใกล้เคียงเมื่อช่วงเช้าเข้าไปตรวจค้นแล้วหนึ่งในผู้ซื้อโครงการประกวดราคาจ้างก่อสร้างทางหลวงหมายเลข375ดังกล่าวนะครับแล้วก็ไปบรรจบกับทางหลวงหมายเลข346ด้วยวิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์งบประมาณอีกกว่า350 ล้านบาทนะครับ ทีนี้ไฮไลท์สำคัญมันจะอยู่ตรงนี้ครับทุกคนที่ซื้อซองจะต้องคีย์เข้าไปในระบบพอวันที่จะเสนอราคาก็จะประมูล e-bidding กันคนที่ไปซื้อจะไม่มีทางรับรู้แต่ปรากฏว่า เขามีความสามารถเหลือเกินเหมือนมีทางในหรือว่ามีสายลับ มีสายลับไปกระซิบไปบอกข้อมูล inside หรือเปล่านั่นก็คือความสามารถในการรับรู้ทุกอย่างได้อย่างไรพอเขารู้เขาก็ไปบล็อกเอาไว้เนื่องจากมีผู้ซื้อจริง32 รายที่ยื่นซื้อซองประมูลแต่มีผู้ยื่นจริง3รายซึ่งจะเรียกมาสอบแล้วก็การไว้เป็นพยานเช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่รัฐที่สมยอมกันทำให้เกิดความขาดทุนส่วนคนที่ข่มขู่ก็จะมีความผิดมากที่สุดครับ
ในปัจจุบันนี้ก็คือว่าเขาเปลี่ยนเป็นระบบ e-bidding e-bidding ก็คือว่า ทุกคน นะครับคนที่ซื้อซองก็จะคีย์เข้าไปในระบบ แล้ววันที่จะกำหนดวันที่จะต้องไป e-bidding กันก็หมายว่าไปเสนอราคาใช่ไหมฮะก็จะเป็นวันเดียวกันแล้วก็จะเข้าไป e-bidding กันอยู่ไหนก็ได้นะไม่ต้องอยู่ที่บ้านก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อคนไปซื้อซองเนี่ยมันไม่มีทางที่ทุกคนจะต้องรู้ นั่นก็หมายความว่าเขาเนี่ยมีความสามารถในการรับรู้ได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีเครือข่ายที่เขารู้ได้ยังไงในเรื่องของการเข้าไปซื้อซองพอเขารู้ว่าใครซื้อซองเนี่ยเขาก็ต้องไปดำเนินการในการจัดการบล็อกไว้จะบล็อกด้วยวิธีการไหนนี่เรายังไม่ทราบนั่นก็เพราะว่าในโครงการนี้มันมีทั้งหมด32คนที่ไปยื่นใช่ไหมครับแล้วก็มา bidding จริงอยู่แค่3รายแบบนี้เพราะฉะนั้นวิธีการเราก็เลยบอกสอบไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องว่าก็ถ้าท่านให้ข้อมูลเป็นประโยชน์เนี่ยรับรองได้ว่าท่านจะได้เป็นพยานแต่ว่าถ้าเกิดกรณีความผิดของเขาจะมี2ส่วนส่วนแรกคือสมยอมกันทำให้รัฐขาดทุนนะพูดง่ายๆนะครับกรณีหนึ่งเนี่ยคนที่ไปข่มขู่เขาเนี่ยคนนี้ก็จะมีความผิดด้วย คนที่ข่มขู่เขาจะมีโทษมากที่สุด
คุณผู้ชมครับพูดกันตามตรงนะครับแม้ว่าการประมูลแบบ e-bidding เนี่ยเป็นวิธีการรูปแบบประกวดราคาที่ปลอดภัยที่สุดแต่มันมีช่องว่างนะครับเนื่องจากมีข้อมูลของกลุ่มบริษัทยื่นซองรั่วไหลออกไปสู่บุคคลภายนอกคุณผู้ชมมันจะรั่วได้ยังไงครับคุณผู้ชมครับมันก็คนในนั่นแหละเจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นแหละที่ไปรับเงินรับทองนะครับแล้วก็เอาข้อมูลอินไซต์เนี่ยที่เป็นควรจะเป็นความลับเนี่ยไปให้กับฝ่ายของกำนันหรือไม่ โดยบอกเลยนะครับว่าเป็นบุคคลภายในที่นำข้อมูลออกไปเผยแพร่ส่วนกรณีที่ตั้งข้อสังเกตว่ากำนันนกเข้าถึงโครงการรับเหมาของรัฐเป็นจำนวนมากอาจจะมีนักการเมืองท้องถิ่นหรือผู้ที่มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังคอยให้การสนับสนุนเสนองานโดยเฉพาะเจาะจงเรื่องนี้จะพยายามสืบสวนขยายผลให้ครอบคลุมลึกที่สุดนะครับเพื่อสาวให้ถึงขบวนการใหญ่ครับ
ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับเพราะว่าในส่วนของกรมสอบสวนจะรับเฉพาะในส่วนของกรณีของผู้มีอิทธิพลนะครับกับตัวที่คนร่วมกระทำผิดอย่างเดียวนะครับส่วนเจ้าที่ของรัฐตอนนี้ยังไม่ปรากฏก็จะมีบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งยังไม่ปรากฏตัวขึ้นมาอยู่ พอสมควร ก็เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับว่าต้อง ค้นหาความจริงให้พบทุกวงรอบแล้วก็จะถึงใครจะถึงอะไรเงี้ยก็จะไม่มีการยกเว้นไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่นักการเมืองอะไรแล้วแต่ก็ทำให้เต็มความสามารถนะครับเพราะว่าท่านก็พยายามท่านก็ต่อสู้กับเรื่องนี้มาโดยตลอดเพราะนั้นอยากให้กรมสอบสวนนี่ทำเป็นแบบอย่างและเป็น role model ที่จะ ถึงตัวคนที่อยู่เบื้องหลังซึ่งเป็นตัวการซึ่งเป็นหน้าที่เราจริงๆนะครับว่าก็ต้องทำเพื่อล้มกระบวนการให้ได้นะครับ
คุณผู้ชมครับไฮไลท์สำคัญเนี่ยมันจะอยู่ที่สัปดาห์หน้าช่วงระหว่างวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับจะเชิญกลุ่มบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่เคยยื่นซองแข่งประกวดราคาเพื่อรับงานในโครงการของรัฐตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปัจจุบันพบว่ามี 65 บริษัทและก็ยังได้รับเบาะแสจากบริษัทแจ้งข้อมูลด้วยนะครับว่าเคยถูกข่มขู่กีดกันไม่ให้เข้าร่วมยื่นซองประมูลรับงานซึ่งหากสอบสวนพบว่าเป็นความจริงก็เข้าข่ายกระทำความผิดกฎหมายด้วยนะครับส่วนบริษัทหนึ่งที่มีชื่อว่าธงชัยเจริญก่อสร้างจำกัด 2566 นะครับซึ่งได้รับงานประมูลโครงการใหญ่กว่าพันล้านที่ทางตำรวจค้นในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่จะถูกเรียกมาตรวจสอบด้วยนะครับสำหรับโทษของเจ้าหน้าที่รัฐที่กระทำความผิดในคดีฮั้วประมูลจำคุกตลอดชีวิตครับส่วนประชาชนทั่วไปอยู่ที่พฤติกรรมอย่างกรณีของการข่มขู่บริษัทกีดกันไม่ให้ร่วมแข่งขันประมูลก็จะมีโทษจำคุกระดับ10 ปีนะครับสำหรับเรื่องของการฮั้วประมูลและการประมูลต่ำกว่าราคากลางจนงานไม่ได้คุณภาพคณะกรรมการตรวจรับที่ตรวจสอบซึ่งหากปล่อยผ่านคณะกรรมการตรวจรับก็จะมีความผิดแล้วก็มีอัตราโทษหนักเช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับเห็นไหมต้องเข้าใจชัดๆนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้คือกำลังจะทลายรังนกนะครับคุณผู้ชมครับเป็นอาณาจักรธุรกิจ12 ปีที่ผ่านมามีโครงการในมือเนี่ยนะครับกว่า 1,500 โครงการรวมมูลค่ากว่า 7,500 ล้านบาทคุณผู้ชมครับ